ดูดิช่องตัวละเกียนะวันนี้อยู่ในช่องตัวละเกียใช่ วันนี้ไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมเกมมันแปลกนะก็ มันคือเกมที่เราสามารถเล่นได้สี่คนนะแต่ เราไม่มีใครเอาอ่ะเรียกแค่นี้ อยู่คนเดียวไม่เป็นไรแต่เป็นนะวันนี้เรื่องปานีเราเขามีเล่นกับบอทยัง มันต้องจะเล่นคุณเสมอ โอเคก็ที่ไปดูฝากถ้าชอบฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะโอเคงั้นเราก็จะไปเริ่มเล่นกันเลยถึงแม้เกมนี้มันจะ งั้นก็ ค่าเกมแล้วกันนะแบบเป็นคร่าวๆถ้าอยากให้ผมเล่นอีกก็ประมาณขอหนึ่งไลค์นะเราจะกลับมาเล่นเกมนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะ นี่เราก็อยู่ในเกม อะไรไม่รู้แต่สิ่งที่รู้มันเล่นสี่คนได้ทุกคนเห็นมุมมองตรงนี้ว่าโอ้โหเวละใครมันแยกสีนี้วะเนี่ย อันนี้กัน นี่แหละจังหวะทำให้พี่เกมได้มองสีไม่รู้เรื่อง มองสีไม่รู้เรื่อง นี่ อันนี้ อันนี้อุ้ย เดี๋ยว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  ใครมันพิมพ์ภาษาอะไรวะอ่าทุกคน เพื่อนผมนี้เขาเป็นเกย์นะเขาเลยพิมพ์งั้น ไม่ต้องแปลกใจหรอกเขาแบบเขามีแฟนอยู่แล้ว โอเคเกมแรกยังปลอดภัย ไม่มาใจหรอกเพื่อนผมเขาเป็นเกย์ก็ปล่อยเขาไป จากเขาจะไปแบบเขาพิมพ์เมื่อเขาต้องการหาสาวก็ไม่ต้องแปลกใจเขา เขาบอกว่าแบบเขาน่าจะบอกว่าคือแบบเขาบอกว่าเขาอยากจะเขาน่าจะบอกอย่างนี้นะว่าเขาต้องการหาสาวแล้วอย่าไปยุ่งกับเขานะระหว่างนี้เขาจะกลายไปหาสาวหาแฟนก่อนนะ ที่การเล่นเกมนี้ก็คือการกดเพื่อโดนเหรียญไม่ อุ้ยมันเร็วแล้ว อุ้ยกดผิด แค่เกมนี้ก็ไม่ยากเลยหรอก อุ้ยก็ผิดอีกแล้วเออไม่โดน เราก็ได้อันดับ เกมนี้ผมก็ได้พ่ายแพ้ให้กับเขาไว้นะ มาอยู่เกมที่สามเถอะ เกมนี้มันเล่นกับเพื่อนนะแต่ถ้าคนไม่มีเพื่อนก็เล่นกับเพื่อนได้ เกมนี้คือเกมที่เราจะต้องเดินไปเหยียบ candy แล้วจากนั้น มันจะมีระเบิดนิวเคลียร์แล้วไปทำนูนได้ที่ต้องต้องจะเล่นคน เกมนี้ก็แบบไม่มีอะไรทำอยู่นะแต่ว่าเล่นกับเพื่อนคุณผมบอกเลยว่า เอาคนว่าคนเอามือถือไปใช่ปะคุณไปเปลี่ยนเล่นเดี๋ยวคนเล่นเกมนี้เพื่อนคุณบอกเลยว่าสนุกทั้งหัวร้อนทั้งมันทั้งสะใจ ใช่ผมแนะนำเลยนะเกมโคตรเหมาะเลยในเกมแรกนี้ก็ เกมแรกทำให้ผมปวดหัวใจแล้วนั่นโทษดูแต้มผมซี่ตอนนี้ เชิญน่ะเป็นระดับหนึ่งยังไงเลย King Top น่ะ ถูกเป็นของฉันเท่านั้น นี่ แล้วผมก็เห็นชื่อผมไปด้วย แล้วเกมนี้ข้อดีสามารถเปลี่ยนชื่อได้เลยนะ แล้วผมจะ อย่าลืมไปเล่นเกมนี้ด้วยทุกคนชอบนะผมก็ตัดคลิปแล้วก็ลงตอน สองทุ่มแล้วกันนะ เกมนี้ก็สแปม แล้วก็จังหวะ แบบนี้เป็นต้น ไม่โดนเลยเลย ไม่โดนแต่สีเนี่ย เว้ย มีใช้สติปัญญาสูงครับเนี่ย แล้วความแม่นยำ โอเคตอนนี้เราก็น่าจะนำแล้ว มั้ง เวลาสักทีดิ โอเค มันก็มาจังเลยไอ้กิ๊กตัวเนี่ยผมก็ต้องเข้าใจอยู่ถึงจากนะเขาก็ผมเปิดเน็ตไว้นี่มันก็ต้องมาอยู่แล้วมันเป็นเรื่องธรรมดา แต่ หลังจากนี้โฆษณาไหนขึ้นมา เป็นกิ๊กของตูนครับ เกมอะไรเงี้ยโอ๊ยตอนนี้ปลอดภัยอยู่ นี่เวละเวละเวน ไม่ เพื่อผมชนะ เดี๋ยวเขาด้วย ว่านะ เย่ผมเป็นฝ่ายชนะ ได้ด้วยนะจากนี้ผมจะมาวิธีการเปลี่ยนชื่อใส่ง่ายใส่ง่ายเหลือเกินนะตัวแบบนี้ใช่ไหมผมจะพิสูจน์ให้ดู กับชื่ออะไรบางชื่อนะครับผมจะพิสูจน์กับชื่อคนนี้นะครับถ้าคุณอยากเปลี่ยนชื่อคุณก็ไปกดตัวนี้นะครับ จากนั้นก็พิมพ์อย่างนี้เลย นี่ครับพิมพ์อย่างนี้ครับแล้วคุณก็จะได้มาเลย นะครับ พิมพ์ชื่อง่ายๆโอเคทุกคนอย่าลืมไปเล่นเกมนี้นะถ้าทุกคนว่างจริงๆอ่ะแล้วไม่มีทำชื่อเกม เอ่อไม่บอกเหรอ บอกหน่อยก็ได้นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวให้แปะท้ายคลิปแล้วกันนะเป็นว่าก็สำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนนะระหว่างนี้ผมก็ทำคลิปมาประมาณหกนาทีแล้ว เพื่อความสนุกผมจะไม่ตัดต่อแล้วกันเนื่องจากคลิปนี้มันจบเร็วเกินไป แค่แปะลิงก์เอ้ยแปะชื่อเกมไว้นะอย่าลืมไปโหลดเล่นกันด้วยนะหากทุกคนชอบนะเนี่ยดูสิเอ้ยไอเต่าเกย์มันเยอะจังเลย อันดับสองผมเหรอ โอเคสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะทุกคน ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะบ๊ายบายทุกคนสวัสดีนะครับ